สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษศัพท์ใกล้ตัว อี พี ยี่สิบ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับให้ผมทำเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี ผมก็เลยนำมาลงในคลิปนี้นะครับ Novice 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 ก็คือเณรนะครับ What is the difference between a novice and a monk? What is the difference between a novice and a monk? ระหว่างเณรกับพระมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ Precept precept rule rule ทั้งสองคำจะมีความหมายคล้ายกันก็คือกฎคำสอนนะครับ For novice taking ten precepts. For novice taking ten precepts ก็คือสำหรับเณรเนี่ยจะมีศีล สิบ ข้อนะครับ คือถือศีล สิบ ข้อนั่นเอง Monk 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 ก็คือพระ How many precepts must a monk have? How many precepts must a monk have? Have ในที่นี้ก็คือศีลที่พระมีนะครับ พระต้องถือศีลทั้งหมดกี่ข้อนะครับ How many precepts must a monk have? Observe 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 ก็คือปฏิบัติหรือรักษาวินัยนะครับ หรือสังเกตก็ได้ Buddhist monks must observe two hundred twenty-seven precepts หมายความว่าพระในศาสนาพุทธนั้นต้องถือศีลทั้ง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะครับ Buddhist monks must observe two hundred twenty-seven precepts. Maintain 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 ก็คือรักษาหรือดำรงไว้นะครับ Buddhist monks must maintain two hundred twenty-seven rules of discipline อันนี้ก็คล้ายๆกับประโยคเมื่อกี้นะครับ ก็คือพระในศาสนาพุทธนั้นต้องรักษาศีลทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะครับ Discipline ก็คือกฎข้อบังคับนะครับ First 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 แปลว่าที่หนึ่งนะครับ อย่างวันที่หนึ่งเนี่ยเราเรียก first. The first precept of novices is to refrain from killing animals. The first precept of novices is to refrain from killing animals.
ศีลข้อที่หนึ่งก็คือห้ามเณรในการฆ่าสัตว์ Second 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 ก็คือที่สองนะครับ The second precept is to refrain from stealing. The second precept is to refrain from stealing. ก็คือกฎข้อที่สองนะครับ ศีลข้อที่สองห้ามลักขโมยนะครับ ห้ามลักขโมย ห้ามลักทรัพย์ Third third ก็คือที่สามนะครับ Third The third precept is prohibit sex. The third precept is prohibit sex. กฎข้อที่สามหรือศีลข้อที่สามเนี่ยก็คือห้ามมีเพศสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่ Fourth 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 ก็คือที่สี่นะครับ The fourth precept is to refrain from lying. The fourth precept is to refrain from lying. นะศีลข้อที่สี่ก็คือห้ามพูดเท็จหรือห้ามพูดจาโกหกนะครับ Fifth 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 ก็คือที่ห้า The fifth precept is to refrain from drinking alcohol. The fifth precept is to refrain from drinking alcohol. กฎหรือศีลข้อที่ห้าก็คือห้ามดื่มสุรานะครับ หรือของมึนเมานะครับ Sixth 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 ก็คือที่หกนะครับ The sixth precept is to refrain from eating during the night. The sixth precept is to refrain from eating during the night. ก็คือกฎหรือศีลข้อที่หกเนี่ยห้ามรับประทานอาหารในระหว่างคืนนะครับ หรือในช่วงกลางคืนในยามวิกาลอะไรอย่างเงี้ย Seventh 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 ก็คือที่เจ็ด The seventh precept is prohibiting singing, dancing and viewing performances นะครับ ศีลข้อที่เจ็ดก็คือการห้ามนะครับ ร้องรำทำเพลงหรือไปชมการแสดงต่างๆนะครับ Eighth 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 ก็คือที่ แปด The eighth precept is prohibition of dressing นะครับ The eighth precept is prohibition of dressing ศีลข้อที่ แปด ก็คือการห้ามแต่งตัวนะครับ ห้ามแต่งกาย หรือการแต่งหน้าทาเล็บ ทัดดอกไม้อะไรต่างๆ Ninth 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 ก็คือที่ เก้า นะครับ The ninth precept prohibits sitting and lying in a high mattress. The ninth precept prohibits sitting and lying in a high mattress ก็คือศีลข้อที่ ห้า นะครับ ห้ามนั่งหรือนอนในที่ที่สูงแล้วก็ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนหรือที่นั่งนะครับ Ten tenth tenth ก็คือ The tenth precept is to refrain accepting money. The tenth precept is to refrain ก็คืองดเว้นหรือห้ามนั่นเองนะครับ ก็คือการห้ามนะฮะศีลข้อที่ สิบ ห้าม รับเงินนะครับ Cease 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 แปลว่าจบหรือสิ้นสุดนะครับ อันนี้จะยาวหน่อย If a novice does not follow the first five precepts, he will immediately cease to be a novice. หมายความว่าถ้าเณรรูปใดนะครับ ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎทั้ง ห้า ข้อแรกนะครับ ห้า ข้อแรกในศีล ห้า นะฮะ ก็จะต้องขาดจากการเป็นเณรทันทีนะครับ If a novice does not follow the first five precepts, he will immediately cease to be a novice. Necessary necessary ก็คือจำเป็นนะครับ Why is it necessary for a child to be ordained? Why is it necessary for a child to be ordained? จำเป็นไหมที่เด็กๆจะต้องบวชนะครับ หรือทำไมจะต้องให้เด็กบวช เพื่ออะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่อาจจะมีชาวต่างชาติมาถามกับคนไทยนะครับ เราก็ตอบว่ามาดูคำคำว่า together ก่อนนะครับ together แปลว่ารวมกันนะครับ หรือพร้อมกัน For Thai children to learn how to live together. For Thai children to learn how to live together หมายความว่าการบวชเนี่ยเพื่อให้เด็กไทยเนี่ยได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันนะครับ อยู่กันเป็นหมู่คณะนั่นเอง Team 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 ทับศัพท์นะฮะ เราก็ใช้คำว่า team. To learn how to work as a team and to know the sacrifice คือการทำงานเป็นทีมแล้วก็รู้จักการเสียสละ To learn how to work as a team and to know the sacrifice. Create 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 ก็คือการสร้างสรรค์หรือการสร้างนะครับ To create children with volunteer spirits. To create children with volunteer spirits อันนี้ก็มีความหมายว่าการสร้างเด็กให้มีจิตอาสานั่นเองนะครับ ให้รู้จักการเสียสละ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ